สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มปรียนันท์กิตติยสวัสดิ์และบันเทิงรอบวันนะคะข่าวแรกของบันเทิงรอบวันวันนี้ค่ะเป็นข่าวของซุปตาคนดังบี้-สุกฤษดิ์วิเศษแก้วค่ะหลังจากที่เล่นหนังเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยานะคะก็ทำให้เจ้าตัวติดอกติดใจกับบทบาทใหม่ที่ได้รับเป็นอย่างมากค่ะซึ่งเร็วๆนี้นะคะเขาก็จะได้มีผลงานอัลบั้มใหม่ให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ ถือได้ว่าไปได้ดีนะคะกับบทบาทใหม่ค่ะหลังจากที่ชิมลางงานหนังเป็นครั้งแรกนะคะในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้คิดถึงวิทยาของค่าย จี ที เอช ค่ะแค่เพียงเข้าฉายไม่กี่สัปดาห์นะคะก็โกยรายได้ไปถึง แปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับศิลปินมากความสามารถคนนี้บี้-สุกฤษดิ์วิเศษแก้วนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เอ่ยปากนะคะว่าติดใจกับบทบาทอีกด้านที่ได้รับและก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ในวงการบันเทิงที่มีเสน่ห์ค่ะ อีกทั้งนะคะเขาก็ยังได้บอกว่าเป็นความฝันของเขาเลยทีเดียวนะคะซึ่งนอกจากจะมีผลงานทางด้านจอเงินแล้วเนี่ยนักร้องหนุ่มคนดังนะคะก็ยังได้เปิดเผยว่ากำลังเตรียมที่จะมีอัลบั้มใหม่ตอนนี้ค่ะเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาอย่างรักแท้แปลว่าเธอนะคะออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วส่วนแนวเพลงอัลบั้มล่าสุดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเจ้าตัวเนี่ยขออุบไว้ก่อนเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะในขณะเดียวกันนะคะก็ยังเปรยว่าในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีผลงานละครโทรทัศน์ให้ได้ชมกันด้วยวันนี้ค่ะส้มก็มีเสียงสัมภาษณ์ของหนุ่มบี้มาฝากกันด้วยค่ะ
ติดใจครับติดใจครับเพราะว่าผมเป็นมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมอยู่แล้วว่าอยากเล่นหนังมากซิงเกิลตัวนี้ผมปล่อยเพลงอ่ะรักแท้ไปแล้วว่าเธอไปนะเป็นเพลงช้าตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ซิงเกิลตัวต่อไปเนี่ยกำลังค่อยๆทำอยู่ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอจังหวะแล้วก็โอกาสที่เหมาะสมเดี๋ยวเราค่อยปล่อยออกมาครับ
ก็เรียกว่าปีนี้นะคะทั้งปีม้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นงานของหนุ่มบี้กันหนำใจเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังอัปเดตเรื่องผลงานให้ฟังกันแล้วนะคะในส่วนความรักกับนักแสดงสาวโมมนชนกค่ะที่ตกเป็นข่าวด้วยกันนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมค่ายเดียวกันและคงไม่มีทางพัฒนาอยู่ในสถานะคนรักอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โหคิดถึงวิทยานะคะเพียงแค่เข้าฉายไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็โกยเงินไปได้ถึง แปดสิบ ล้านยังไงบันเทิงรอบวันก็ขอให้ได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านเลยนะคะต่อกันด้วยข่าวของการเปิดตัวหนังสือกลกิโมโนนะคะสร้างสรรค์นวนิยายเกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของผืนผ้าและก็ได้รับความนิยมจากผู้อ่านหลายเรื่องนะคะสำหรับนักเขียนเจ้าของนามปากกาพงศกรหรือว่านายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะค่ะล่าสุดกับผลงานเรื่องใหม่กลกิโมโนนะคะที่เรื่องนี้ค่ะจะได้รับนำไปดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์อีกหนึ่งเรื่องด้วยค่ะ
อยู่หลายเรื่อง รวมทั้งยังเป็นผู้แจ้งเกิดให้กับตัวละครผีที่โด่งดังที่สุดแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นผีอีเมยจากรอยไหม เจ้าสีเกตจากสาบภูษา และผีเมลีจากละครกี่เพ้าเป็นต้น สำหรับพงศกรซึ่งเป็นทั้งนามปากกาและชื่อจริงของนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ ที่ได้เปิดตัวหนังสือเล่มใหม่กลกิโมโน กับเนื้อหาภายในเล่มก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของผ้าและวิญญาณ เอาใจแฟนนักอ่านเหมือนเช่นเคย แต่แตกต่างจากเรื่องก่อนๆตรงที่กลกิโมโนเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวลึกลับของผ้ากิโมโนผู้ชาย โดยพงศกรคุณหมอนักเขียนบอกว่าจากความชื่นชอบเรื่องผ้าทำให้เขาถ่ายทอดออกมาเป็นงานเขียน
ห้องที่สนใจมากเนี่ยจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเพราะผมว่ามันดูมี มีเสน่ห์
ซึ่งผืนผ้าสามารถบ่งบอกเอกลักษณ์ วิถีชีวิต รวมถึงวัฒนธรรมของแต่ละชนชาติได้เป็นอย่างดี และจะต้องมีการค้นคว้าข้อมูลโดยละเอียด ทั้งจากการเข้าห้องสมุดและลงพื้นที่จริง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ก่อนจะนำมาสร้างสรรค์เป็นนวนิยายในแต่ละเรื่อง ซึ่งจะต้องคำนึงถึงการเล่าเรื่องที่สนุกด้วย
คือที่เลือกเอาผ้ามานำเสนอเนี่ยผมมองว่าผ้าเนี่ยมันเป็นบันทึกวัฒนธรรมแต่ละชาติเนี่ยมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆตัวตนของเขาเนี่ยผ่านผืนผ้าของเขาไม่ว่าจะเป็นลวดลายของกี่เพ้าลวดลายที่ปักลงไปบนกิโมโนวิธีการแต่งตัวอย่างเนี้ยครับพอค้นคว้าแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากก็เลยเก็บเอามาเป็นแก่นของการนำเสนอในแต่ละเรื่องครับไม่ได้ผูกพันโดยตรงไม่ได้เป็นนักสะสมผ้าแต่ว่าจะเป็นมนุษย์ชอบเดินพิพิธภัณฑ์ครับเวลาเดินพิพิธภัณฑ์เราห้องที่สนใจมากเนี่ยจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเพราะผมว่ามันดูมีมีเสน่ห์มีมนต์ขลังมีเรื่องราวซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังของลายผ้าเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆมากมายก็เลยสนใจเราก็จะอ่านหนังสือเราก็เก็บ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับจนวันหนึ่งพอมีข้อมูลมากก็อยากจะบอกเล่าคนอื่นแต่ว่าจะเขียนเป็นสารคดีหรืออะไรมันน่าเบื่อสำหรับตัวเองนะครับก็เลยเลือกที่จะเล่ามาผ่านนวนิยายครับผ้าห้าเรื่องแรกเนี่ยภาพผืนหลักที่อยู่ในเรื่องจะเป็นผ้าของสตรีแต่ว่าเรื่องนี้เป็นผ้าผู้ชายเป็นกิโมโนผู้ชายคนส่วนใหญ่เนี่ย พอฟังเรื่องกิโมโนต้องผู้หญิงแต่จริงๆแล้วกิโมโนเนี่ยมีสำหรับผู้ชายด้วยครับเรื่องนี้ก็เลยเลือกที่จะเอากิโมโนของผู้ชายเนี่ยมานำเสนอครับ
โดยนวนิยายกลกิโมโนก็ได้รับการติดต่อจากค่ายละครดังบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันเตรียมนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์ ซึ่งจะมีซุปเปอร์สตาร์เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตหวนคืนจอแก้วในรอบ สิบเจ็ด ปีเพื่อแสดงเรื่องนี้ ประกบกับนางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกต
เนื่องจากบรอดแคสต์ทำเรื่องสาบภูษาและกี่เพ้ามา ทีนี้ก็เลยคุยกันในเรื่องของความเป็นผ้าของญี่ปุ่นเนี่ยก็มันเป็นจังหวะที่คุณหมอกำลังจะเขียน ก็เลยเหมือนกับเราพัฒนาไปด้วยกันว่า เอ่อตัวละครพอคุณหมอเล่าเรื่องให้ฟังเราก็บอกเออมันน่าจะเสริมตรงตรงนี้เข้าไปเนี่ยเอ่อต่างๆเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะเราก็จะวางตัวเล่นไว้พอคุณหมอทราบว่าตัวเล่นเป็นใครเนี่ยมันทำให้การเขียนนิยายมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างที่นิยายเขียนมาเราก็เตรียมงานแต่ว่าตอนนี้ถึงยังยังไม่ได้เปิดกล้องนะคะจะเปิดกล้องประมาณหลังสงกรานต์ไปค่ะ เอ่อจะยกกองไปญี่ปุ่นเดือนพฤษภาเดือนห้า นะคะก็คิดว่าปลายปีนี้อาจจะได้ชมกันค่ะ
โดยละครกลกิโมโนก็จะเริ่มยกกองไปถ่ายทำกันที่ประเทศญี่ปุ่นประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ และคาดว่าจะออกอากาศให้ชมกันในปลายปีนี้สำหรับละครที่ดัดแปลงมาจากผลงานการเขียนของหมอพงศกร ซึ่งนอกจากนวนิยายเรื่องนี้แล้ว ที่ผ่านมาก็มีงานเขียนอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้น สารคดี บทความทางการแพทย์ คอลัมน์ตอบปัญหาสุขภาพในนิตยสาร รวมถึงนวนิยายที่ถูกนำไปดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วก่อนหน้านี้ ทั้งรอยไหม สาบภูษา กี่เพ้า คนรักสตรอเบอรี่ เป็นต้น
เร็วๆนี้นะคะเราก็จะได้ชมกันค่ะละครเรื่องกลกิโมโนทางช่องสามนะคะมาต่อกันที่ข่าวของกระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวานั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่ทำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยเรานะคะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะเขาก็มีการพัฒนานะคะให้กระเป๋านี้นะคะมีดีไซน์ที่สวยสะดุดตาแล้วก็เก๋ไก๋น่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ
กระเป๋าดีไซน์สวยเก๋สีสันสะดุดตาและดูทันสมัย ที่เหล่าเซเลบริตี้คนดังร่วมกันเดินแบบโชว์อยู่นี้ หากมองผิวเผินอาจดูไม่ออกว่านี่คือกระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวา ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดมาจากภูมิปัญญาของคนไทยทั้งสิ้น โดยเมื่อปีที่แล้วกระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวา เพิ่งจะมีการเปิดตัวกันไปในฐานะของ Green Product ซึ่งนับว่าสร้างความประทับใจและปลุกกระแสแฟชั่นในกลุ่มคนดังในสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนการจัดแสดง Bangkok โอ ที โอ พี Runway and Charity Exhibition ในครั้งนี้ อวัสดาปกมนตรี ในฐานะผู้ดำเนินโครงการเล่าให้ฟังว่า ต้องการเผยแพร่ให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างสรรค์งานจากฝีมือชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่แต่ก่อนนำผักตบชวามาทำเป็นเพียงผ้าปูโต๊ะ แล้วก็ได้พัฒนามาสู่การทำกระเป๋าที่ออกแบบสวยงามทันสมัยก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กระเป๋าทอจากเกลียวผักตบชวา ให้เป็นกระเป๋าแฟชั่นที่มีคุณภาพ เทียบเท่าแบรนด์ดังจากต่างประเทศได้ค่ะ
โครงการทำกระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวานะคะ จริงๆเริ่มมาเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วนะคะ เราได้จัดแฟชั่นโชว์ไปเนื่องจากว่า ทางทางทางพี่เนี่ยนะคะก็ทำโปรเจกต์ให้ทางกระทรวงมหาดไทยคือกรมการพัฒนาชุมชนโดยที่เราก็ไปดูไอ้เรื่องของกระเป๋าแต่ก่อนนี้น้องคงเห็นผักตบชวาเนี่ยเขาเอามาทำเป็นตะกร้าสาน ชาวบ้านเนี่ยก็จะมีรายได้จากการสานตะกร้าใบละสิบบาทยี่สิบบาทเสร็จแล้วเราก็มาคิดพัฒนาต่อยอดว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะทำให้มันกลายเป็นสินค้าแบบ premium product ก็เผอิญว่าไปเจอชาวบ้านที่อยุธยาเขาก็มีความสามารถในการที่จะเอา ผักตบชวาเนี่ยมาตีเกลียวเสร็จแล้วมาทอกับผ้าทีนี้ตัวพี่เองเป็นคนชอบกระเป๋านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนด์เนมเนี่ยก็มีทุกยี่ห้อแล้วตัวพี่ก็มองว่าเอ๊ะทำไมถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำ ตะกร้าผักตบก็สวยไอ้ผ้าทออันนี้ก็สวยทำไมเราไม่เอามาทำเป็นกระเป๋าที่มันเทียบเท่ากับคุณภาพแบรนด์เนมก็เลยไปช่วยทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ หาที่เย็บที่มีคุณภาพนะคะก็เป็นโรงงานเล็กๆจริงๆไม่ใช่โรงงานหรอกเป็นกลุ่มชาวบ้านที่เขาเย็บอ่ะแต่อยู่ในกรุงเทพก็คือไปเอาผลิตภัณฑ์มาจากจากอยุธยาแล้วก็มาเย็บที่กรุงเทพออกมาก็เป็นกระเป๋าที่หลายคนโอเคเลย
ด้านบรรณาธิการบริหารนิตยสารเปรียว พนิษนาถแย้มเพกา ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ได้อวดกระเป๋าถือของเธอให้ได้ชมด้วย โดยบอกว่ากระเป๋าใบนี้เธอมีส่วนร่วมในการออกแบบรูปทรงและสี
มานี่ก็คือเป็นรุ่น
ซึ่งหากสาวๆคนไหนที่อยากให้กระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวา
Aphrodite นะคะที่ที่พี่ถืออยู่ปัจจุบันนี้นะคะ
ดูเก๋ขึ้นไปอีกนิดนั้น ก็สามารถนำเครื่องประดับมาตกแต่งเพิ่มอย่างเธอก็ได้ค่ะ
พี่มีส่วนช่วยในการ ออกแบบดีไซน์นะคะตั้งแต่เริ่มต้นของการ ออกแบบกระเป๋าเกลียวผ้าผักตบชวานะคะก็ได้เข้าไปคลุกคลีตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราจะเลือกสีอะไรแบบไหนเข้ามาเป็นเป็นส่วนสำคัญในการผลิตในครั้งนี้ค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบดีไซน์ ที่สำหรับใช้ไปงานนี้ก็คือเป็นรุ่น Aphrodite นะคะที่ที่ที่ถืออยู่ปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าทรงที่ถือเนี่ยจะนำสามารถนำเครื่องประดับมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ก็อยากฝากให้ทุกคนที่ชื่นชอบนะคะกระเป๋าผักตบชวานะคะเกลียวผักตบชวานะคะเป็นพรีเมียมโอท็อปของบ้านเราเองนะคะคุณภาพ ขอรับประกัน กับกับทุกคนนะคะว่า ดีมากๆค่ะไม่มีสีตกนะคะแล้วก็ ไม่มีไม่มีคือ การทอนะคะละเอียดมากไม่น่าเชื่อว่าบ้านเราจะทำได้คุณภาพไม่แพ้ต่างประเทศค่ะ
ซึ่งนอกจากรูปทรงที่สวยทันสมัย กระเป๋าผ้าทอจากเกลียวผักตบชวา ยังมีทั้งความคงทน สีสันสดใสไม่หลุดลอกง่ายๆอีกด้วยค่ะ โดยปัจจุบันมีการออกแบบกัน สาม ดีไซน์คือ อโฟได กระเป๋าถือขนาดเล็กในทรงเปลือกหอย มาส กระเป๋าสะพายข้างที่เหมาะสำหรับผู้ชาย และเฮเตอร์ กระเป๋าถือคล้องแขนที่รูปทรงหมอนในขนาดกระทัดรัด และมีการเปิดให้จองแล้ว โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากต่อไปค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องพูดคำเดียวคุณผู้ชมไทยเราเนี่ยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคะตอนนี้เรามาดูบันเทิงต่างประเทศกันบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวของพระเอกหนุ่มแดนกิมจิลีจงซอกค่ะเขาก็ได้ออกมาขอโทษนะคะแล้วก็ได้แสดงความเสียใจต่อแฟนคลับรายหนึ่งค่ะซึ่งก็ไปยืนรอรับเขาที่สนามบินนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็ถูกทีมงานกันตัวออกไปเขาก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าเป็นมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดของทางต้นสังกัดและเขาก็รู้สึกว่าอึดอัดเช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สนามบินนานาชาติอินชอนค่ะระหว่างที่พระเอกหนุ่มคนดังขายดีลีจงซอกนะคะแห่งซีรีส์ I Can Hear Your Voice Cool สองพันสิบสาม รวมถึงหนังทำเงินแห่งปี สองพันสิบสาม เรื่อง The Face Reader นะคะเขาก็ลงจากรถนะคะเพื่อเดินทางเข้าสู่ตัวอาคารค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีแฟนคลับสาวรายหนึ่งนะคะยื่นถุงของขวัญให้แล้วก็ถูกทีมงานกันตัวออกไปก็ดูเหมือนว่าพระเอกหนุ่มนะคะจะสะบัดมือไม่ยอมรับของซึ่งก็มีข่าวออกมาว่าลีจงซอกเนี่ยเมินเฉยเย็นชาไม่สนใจแฟนคลับผู้สนับสนุนซึ่งทางทีมงานนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นเพราะพระเอกหนุ่มเนี่ยต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินไปยังฮ่องกงนั่นเองค่ะ ในฐานะตัวแทนของทางเกาหลีนะคะไปร่วมงานเปิดตัวร้านแฟชั่น Hugo Boss เนี่ยซึ่งจากนั้นนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะทางลีจงซอกนะคะก็ได้โพสต์แล้วก็ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้กล่าวขอโทษทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับคนอื่นๆของเขาด้วยนะคะพร้อมระบุว่ามาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยเข้มงวดของเอเจนซี่ของเขาเนี่ยที่มีต่อศิลปินในสังกัดเป็นสิ่งที่เขาอึดอัดเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่อาจจะขัดขืนได้ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยยื่นของมาให้แต่ที่สลัดมือออกไม่ยอมรับของเพราะคิดว่าผู้จัดการดึงมือเขาไว้นั่นเองแต่พอรู้ว่าเป็นแฟนคลับนะคะก็รู้สึกเสียใจสุดๆค่ะแล้วก็คิดว่าเธอคนนี้นะคะน่าจะเป็นแฟนคลับที่ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยจึงไม่คุ้นหน้านั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุนะคะก็ยังมีสื่อเก็บภาพเหตุการณ์ไว้ได้มากมายเลยทีเดียวค่ะเขาก็ไม่รู้นะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยการกระทำในสายตาแฟนๆเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องโกหกเสแสร้งไปหมดหรือเปล่าแต่ขอยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกเสียใจจริงๆและก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นในอนาคตค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะถือเป็นบทเรียนแล้วก็สร้างความลำบากใจที่เกิดขึ้นระหว่างคนดังกับแฟนคลับอีกครั้งค่ะเพราะว่ากรณีแบบนี้นะคะหากเป็นแผนของผู้ไม่หวังดีหวังจะใส่ร้ายป้ายสีให้คนดังเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วนอกจากนี้หากว่าเป็นกรณีคนร้ายพกอาวุธแฝงตัวรออยู่กับกลุ่มแฟนคลับก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าทีมงานนะคะได้ปล่อยให้ประชิดตัวดาราคนดังดังนั้นนะคะการที่เราเป็นแฟนคลับเนี่ยนะคะก็ต้องแสดงความรักต่อศิลปินต่อดาราที่คุณชื่นชอบและก็ต้องคิดกันด้วยนะคะว่าช่องทางไหนจะเหมาะสมที่สุดที่จะแสดงความรักกับศิลปินดาราที่คุณรักค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเราปิดท้ายบันเทิงรอบวันวันนี้นะคะด้วยเรื่องราวของวงการภาพยนตร์ค่ะซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Noah นะคะแม้ว่าจะมีกระแสว่าถูกแบนในหลายๆประเทศมุสลิมค่ะแต่ผลงานของผู้กำกับดาเรนส์ อโรนอฟสกี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยก็ทำรายได้ได้สวยงามบนตาราง Box Office อเมริกาได้อย่างสวยงามจริงๆค่ะโดยเรื่องนี้นะคะสามารถที่จะคว้าแชมป์ทำอันดับหนังทำเงินและก็สามารถที่จะอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรื่องนี้เนี่ยคว้าแชมป์อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้ไปครองกันด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปติดตามในบันเทิงต่างประเทศกันค่ะ
Continued in his ways, the Creator would annihilate this world.
ถึงแม้จะต้องเจอกระแสถูกแบนห้ามฉายในหลายชาติมุสลิมทั่วโลก แต่ว่าผลงานจอเงินเรื่อง Noah มหาวิบัติวันล้างโลก เรื่องราวของวันสิ้นโลกและผู้ถูกเลือก ได้ขึ้นไปอยู่บนเรือ Noah จากผู้กำกับดาเรน อารอนอฟสกี้แห่งหนัง Black Swan นำแสดงโดยรัสเซล โครว์ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ โลแกน เลอแมน เอมมา วอตสัน แอนโทนี ฮอปกินส์ ก็สามารถจะเปิดตัวด้วยตำแหน่งแชมป์ ยู เอส Box Office ในสหรัฐอเมริกาด้วยรายรับในบ้านที่เหนือความคาดหมายถึง สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญหรือเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท จากเดิมที่ค่าย Paramount Pictures ตั้งเป้าว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ สามสิบ ล้านเหรียญหรือ เก้าร้อย ล้านบาท แถมถ้ารวมกับรายรับจากทั่วโลก Noah โกยไปแล้วทั้งสิ้นเกือบ เก้าสิบห้า ล้านเหรียญหรือเหยียบสู่หลัก สามพัน ล้านบาทตั้งแต่weekend แรกที่เข้าฉายใกล้ถอนทุน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญคืนได้แล้ว ส่วนในไทยหนัง Noah เรื่องนี้เลื่อนฉายไปเป็น สิบ เมษายน ที่จะถึงนี้ค่ะ การคว้าแชมป์ของ Noah นั้นเบียดให้หนัง Divergent คนแยกโลก หนังไซไฟแอคชั่นผจญภัยจากสตูดิโอผู้สร้างหนัง Twilight Saga หล่นจากแชมป์ไปรั้งอันดับ สอง ใน weekend ที่ สอง ของการเข้าฉายแต่รายรับทั่วโลกที่ก้าวสู่หลัก เก้าสิบห้า ล้านเหรียญหรือประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็ทำให้ Divergent คืนทุนสร้าง แปดสิบห้า ล้านเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งผลงานเข้าใหม่ เปิดตัวเข้ามาติดท็อป สิบ สิบอันดับแรกหนังทำเงินสหรัฐ แม้ตัวเลขรายรับจะไม่ตุ้มตามมากนะก็คือ Sabotage คนล่าเหล็กนรกหนังโหดแนว thriller อาชญากรรมที่ได้อดีตผู้ว่าการคนเหล็กอโนชวาสเนเกอร์สวมบทหัวหน้าทีมกวาดล้างยาเสพติด ดัดแปลงจากนิยายดังของอากาธาคริสตี้กำกับและเขียนบทโดยเดวิดเอเยอร์จาก End of Watch และ Training Day สัปดาห์แรก Sabotage ในบ้านเก็บไปเกือบ ห้าจุดสาม ล้านเหรียญหรือกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
Let it go. I am one with the wind and sky. Let it go.
ปลายสัปดาห์ก่อนเพิ่งจะแจ้งข่าวผลงานซาวด์แทร็กประกอบหนัง Frozen เจ้าของรางวัลออสการ์ในสาขาแอนิเมชันและเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม คว้าแชมป์บิลบอร์ดได้เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด ล่าสุดอีกหนึ่งข่าวดีสุดยิ่งใหญ่อีกครั้งของหนังเรื่องนี้ก็คือการก้าวขึ้นเป็นแชมป์ภาพยนตร์แอนิเมชันกับรายรับสูงที่สุดตลอดกาลหลังเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งในแดนประดิบญี่ปุ่นเก็บเพิ่มอีก ห้าสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ทำให้ตัวเลขรายรับของ Frozen เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามหมื่น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท แซงหน้า Toy Story ทรี จากเมื่อปี สองพันสิบ แชมป์เดิมกับรายรับ หนึ่งพันหกสิบสาม ล้านดอลลาร์ได้ทันที และนอกจากนี้ในโผหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาล Frozen ก็เบียดหนังล่าโจรสลัดภาคต่อที่ สอง Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest ขึ้นมาเป็นอันดับ สิบ ติดท็อป สิบ ได้แล้วด้วย ตัวเลขไล่หลัง The Dark Knight Rises อันดับ เก้า อยู่เพียง สิบสอง ล้านเหรียญเท่านั้น โดยนับแต่ชนโรงเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา Frozen เข้าฉายใน สามสิบหก ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเราถือเป็นผลงานแรกจาก Disney Animation Studio ที่ทำรายได้ได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สามหมื่น ล้านบาท รวมทั้งเป็นแอนิเมชันจากค่าย Disney หรือ Pixar ที่โกยรายรับสูงสุดตลอดกาลได้ใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกอีกด้วยค่ะ
Just maybe not right this second.
และทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวของวงการภาพยนตร์ในบันเทิงรอบวันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ากีฬารอบวันรออยู่พบกับคุณอาร์มพงศธรรอตระกูลค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ